ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมงานบำเพ็ญกุศล 50 วัน ถวายหลวงปู่แก้วสุกินโน และพิธีไถ่ชีวิตกระบือโค ให้รอดพ้นจากความตายเฉพาะหน้า ณ วัดอาจาโรรังสี ตำบลไร่ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ในวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายน 2563 เวลา 7 นาฬิกา พระภิกษุและสามเณรออกรับบิณฑบาตพระสงฆ์ 10 รูปสวดพระพุทธมนต์ เวลา 8 นาฬิกา ถวายภัตตาหารทอดผ้าบังสุกุล และถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา หลังจากนั้นเวลา 9:30 น.โดยประมาณ ประกอบพิธีไถ่ชีวิตกระบือโคให้รอดพ้นจากความตายเฉพาะหน้า วัดอาจาโรรังสีนั้นได้จัดงานวันเทศรังสีรำลึก คล้ายวันมรณภาพขององค์หลวงปู่เทศเทศรังสีเป็นประจำในทุกปี ประจวบเหมาะกับปีนี้ได้จัดงานทำบุญบูชาพระคุณอุทิศถวายหลวงปู่แก้วสุกินโนครบรอบ 50 วัน อันหนึ่งวัดอาจาโรรังสีได้จัดงานไถ่ชีวิตกระบือโคให้รอดพ้นจากความตายเฉพาะหน้า ปีนี้ 101 ชีวิต หรือว่า 101 ชีวิต ดังนั้นท่านทั้งหลายที่อยากจะมาร่วมงานก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 081-871-1784 ที่ท่านพระอาจารย์พระครูภาวนาวรวุฒิ ท่านพระอาจารย์ทรงวุฒิธรรมวโร เจ้าอาวาสวัดอาจาโรรังสีได้ ดังจะเห็นได้ในภาพท่านก็นำพาคณะศิษยานุศิษย์นั้น ได้จัดทำทะเบียนเพื่อที่จะแจกกระบือโคในวันที่ 28 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ดังนั้นจึงใคร่ขอเชิญชวนพุทธบริษัททั้งหลายได้มาร่วมงานบุญใหญ่โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน